สำบายดีพี่น้อง มาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้วพี่น้องฝนมาแล้วสำบายดีเด้อพี่น้องขอโทษเสียงรบกวนพี่น้องเอ้ยฝนตกมื้อนี้ ฝนตกแห้งแห้ง ทักทายพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็น้ำโต่งไว้ไว้กินนี่แหละพี่น้องนี่ โต่งน้ำไว้กินน้ำฝน หลายคนก็ว่ากินน้ำฝนกับ อันนั้นว่าซั่น เพิ่นว่ามันบ่สะอาดแต่สำหรับเฮาน่ะกินแต่น้อยพี่น้องเอ้ย น้ำฝนคือ คือว่าน้ำมาแต่เทิงฟ้าพี่น้องเอ้ย โต่งไว้ฝนตกแห้งอะไรฝนน้องน้ำก็กำลังสิสวยเขา ทักทายเนาะพี่น้องเนาะฝนแห้งฝนแห้ง ฝนแห้งดำนาคือเก่าพี่น้องมื้ออื่น โลกาดำนา
เจอแล้วนะ ไงพี่น้องจ๋าสบายดีเด้อพี่น้อง
เสียงกระดังเด้อพี่น้องเอ้ย เสียงกระดังแห้งแห้งฝนโอ้
กันน้องกันน้อง
เดี๋ยวไปเบิ่งคันน้องก่อนพี่น้อง ฝนกับโอ้ยสุดยอดหลาย
ว่าไลฟ์เลยเนี่ย
มาแล้วพี่น้องเอ้ย มาตาม มาตามนัดเพราะว่า เบิ่ง กรมอุตุนิยมนะหรือว่าเบิ่งนี่แน่นพยากรณ์อากาศในโทรศัพท์พี่น้องว่าฝนสิตกมื้ออื่นหรือว่าแต่ว่าฝนมาฮอดก่อนพี่น้องมาฮอดก่อน ระยะวันพฤหัส ศุกร์เสาร์ อาทิตย์พี่น้องเอ้ยระยะฝนตก เห็ดปวกน้ำแกงออกแต่ว่าออกบ่หลายกะ สิบ่แกงดอกน้ำกะสิมากซื่อๆพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่น ถ้าแม่นนะเห็ดปวกพี่น้อง ลอกเห็ดปวก อืม เสียงอะบ่ได้ยินเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วลอกเห็ดปวกไงเห็ดปวกเฮาได้ มันเหี่ยวไปเลยแหละไปได้ไปเห็น
เออมันต่อไปหน้าไหน
จักมันออกแต่เฮิงบันไดแหละพี่น้องเอ้ย
นักเรียนเปลือกอยู่ว่า
เห็ดปวกจักลักออกยามใด อ่าโต ฝนแห้งฝนแห้งพี่น้อง อืมน้ำไหลจะต้าเลยบ่านี่ คักแล้วพี่น้องเอ้ยคักแล้ว บาดสิมาก็บ่ได้ยากดอกพี่น้องเอ้ย เทตาตาดมาเลย เนาะน้ำน้องก็จะได้หลายแล้วบัดนี้ ถ้าฝนมาตกก็จะได้จูบน้ำน้องเลยพี่น้อง จูบน้ำน้องเพื่อนดำนา ผู้ใดอยากฟังเสียงฝนกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย คือเสียงฝนที่เฮาบ่ได้ฟัง บ่ได้ฟังเฮิงคือว่าฝนบ่เคยตกแห้งทำนี่จักเทื่อพี่น้องเอ้ยพาแต่ตกกล้ามานี่ คือเพิ่นไปให้โอ้ยเปียกมาเลยพี่น้องเอ้ยน้องเงยก็น้องลีดนะเพิ่นไปอันนั้น ไปห่านค้ามาพอดีบัดฝนตกลาดทางมานี่
จะได้ต่อรถปะ
เออลมกลับมาพี่น้อง ลมจีกลับมานี่ที่มาครับ
ต่อรถปะ
เต็มที่เลยพี่น้องเอ้ยเด็กๆมาแต่ห้านค้ากับเปียก
นี่จะบอกอย่างนี้จะไม่ชื่ออย่างนี้แม่
อือหือพี่น้อง ฟังเสียงฝน พายุสีเข่าเด้มันก็เลยเข่า เลยพี่น้อง
หลังจากฝนตกเซาแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำก็ได้หลายเติบมื้อนี้ก็ได้ โอ้ยแนมไปสีขาวๆแม่น้ำเด้อจ้าพี่น้องพอดีดำมื่นก็ลุยโลกกากับ ลูกสาวน้องเนยน้องหลีดคือเก่าพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า กินข้าวแล้วก็สิกลับบ้านแล้วพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าลุยงานต่อจ้าพี่น้องผุนได้บักลายทางหน้าน้องแม่มยังบ่ทันได้ไถหุด ยังมืดมาอยู่เด้อจ้าพี่น้อง พ่อแม่ก็อดบ่ได้ผู้เป่งน้ำใส่หน้า
คันฝนบ่ตก น้ำน้องเขาได้หลายฮะก็ดูดำแค่นี้ละ
ฮะ
สบายดีพี่น้องคือเอาดำยังไงแล้วแหละฝนมันหยุดเลยครับกระดูดน้ำน้องดำกัน
แม่นมันก็ได้ตื้มกันอีกเนาะหลายๆเติบอยู่ ก็ดี
ไล่เกิด
ก็ดีใจพี่น้องเอ้ยฝนตกลงมาก็ได้
ช่วงใส่เข่าเว้ยกะโอ้ยพี่น้อง เงินนี่แหละที่พ่อนมัน แม่นางแมวว่าจักบาท
อืมเออ
โลกกา โลกกาจะเศร้ามือพี่น้อง
<laughs> แม่นแม่นลูกกาแต่เช้าจ้ะพี่น้อง ว้าวจะมาแกงเห็ดบ่เราตำบักพริกให้ ใบแมงลักลงไปจ้ะพี่น้อง
เสียท้ากันบ่นี่แหละเนาะ
ผักนางใบ ผักติ้วลงไป แกงเห็ดเฮา หอมมาแล้วพี่น้องหอมผักนางตูแล้วแกงเห็ดปวกเข้าไปหามื้อนี้ละจ้ะพี่น้อง ดอกบานมันก็เลยอยากมุนๆแหน่จักหน่อยกะเฮ็ดอัน ก่อนทางน้ำอืมเดี๋ยวสิตำบักพริกใส่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เช้าแขวเหียนเพิ่นก็มาพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่เสือแค่ยาวบาดนี้แข่งพ้นไปซื้อขนมมึงดูความกระตั้งใจของเขา
แม่ถ้าเสียงให้มันใส่ใส่ใส่ที่นี้ได้ที
ฮะหิวข้าวเลยบ่
นะ
หิวข้าวเลยบ่เหียนเอ้ย
ยัง
<laughs>
กินทอดไข่อีกบ่
ทอดไข่อีกบ่ นี่นี่ทอดโลดนี่ไข่มันแตกนี่ มันมันแตกอยู่ ทอดแล้วให้น้องเนยนำ ปิดไว้ก่อนจักหน่อย เรียบร้อยพี่น้องแกงเห็ดเฮาเอาเข่ามาใส่ด้วยบัดนี้
จะไปเอาเฮ็ดหยังมันซะ
หนาวบ่จ๊ะ
หนาวจ้ะ
หนาวจ้าโอ้ยพอดีมืดเลยจ้ะพี่น้องจ้า ว่าสิมันบ่มืดจะว่าสิพาเด็กๆลุยตอนแรกอยู่บ่ทันจ่อยพี่น้องมืดก่อนมื้ออื่นแต่เช้าเนาะ มื้ออื่นตื่นแต่เช้านะจ๊ะหนู
ยาย
ว่ายน้องน้องหลีดก็ได้เสือมีปู
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเรื่อง
จ้า หนาวเด็กๆกับพี่น้องเอ้ยดีอกดีใจฝนตกลงมายังตกอยู่เนาะจ้ะตอนนี้ก็ยังตกอยู่
มันได้มันตกอยู่ว่า
เจ้าหน้ากับพ่อนะบัดนี้เอ้ย
ลำวงสารวัน แหน่เนาะเหียนเนาะ เรียบร้อยไปนี่
ว่ากูบ่ให้เปิดกูแล้วกูอยู่ในนี่กูย่าน เขาน่ะเปิดกูยังไปปิดไว้
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไปยังไปอีกนี่
สวัสดีไปลูก
อยู่ทางใดมึง
สวัสดีค่ะ
ยังมาอีกลิตร ยังมาอีกแม่จกน้ำไปยังเหี่ยว
ไม่ดีพี่น้องกินข้าวแรงเด้อพี่น้องโอ้ยทาน้ำจนเมื่อยว่ะพ้นตก เพิ่งซาเพิ่งดูเอ้ยสารพัด
เนาะ มึงดูพี่น้องเลย เข้าหาก่อนพ้นมือหนึ่งบ่หรือแนวใด
ก็ฮู้อยู่แล้วว่าฝนสิมานะของดำถาฝนบ่แห้ง
น้ำหน้าขาพ้นมาสั่นดูดเบิด
สบายดีพี่น้องมาเด้อจ้ากินข้าวเด้อจ้า
สวัสดีจ้าตายบะดูเปลืองเงินมาค่ะคุณเนาะ
แกงเห็ดปวก
ฮะ
ดูกับเปลืองเงิน
สบายดีพี่น้อง
เมื่อมันยังมันยังดำนี่แล้วมันเบิดกับหลาย
เบิดบ่หลายดอกเบิดแต่มันก็พอถึงลิตรซะ
เครื่องแห้งเฮาอีกแล้วเนาะ
เฮ้ยที่นั่น มาเลย มาอีก มาหาใคร
โอ
มาเอาอีก
โอเตาะ
อืมมาอีกมึงอ่ะ แล้วเมื่อแล้ว ฟางเกลือเนาะ ป้าถึงใส่สุพรรณค่ะ
ฮะ
ไปที่เมืองหมอลำอยู่บ่ ยังเฮ้ยไม่เคยไป
เออ หมอลำเหี่ยวอะไร
เบิ่งอยู่นอกบ้านเขา นั่งใกล้
ไม่เสียลูก
เขา เขาสิล่ำหรือเปล่า
เรื่องจัง
ครับคุณเชื่อเถื่อ
แล้วถึงครับอืม อืม จำได้
สั่งอะไรเรียกไหม
ยกเป็นเถาเนาะคนทำมา
โอ้ยบุคิดว่าสิได้นะ
อันนี้ใช่
บุคิดว่าจะได้เฮ็ดตัวหน่อยคลิปใหม่ได้จ้ะ
พ่อยังจูมด้วยค่ะ
ที่โปรแกรมพระราชตะพัง
อืมเขาเก็บว่าตะพังอยู่ <laughs> ก็มาเพิ่นบอกมือคุมไว้เจ็บแอวแล้วมือแรง
ไปมือผมบ่
อืม
จะไปหาเห็ด
ได้จะเปิดพลาดพลาดคือ
ตื่นเต้นเห็นเฮ็ดปวก
ไปยืนเบิ่งปลากี่หินนะ
น่ะ
นั่นได้จังประธานผู้
พระเลือก
อืมได้อยู่เทิงเผยหลายเทิง กลมน้องเข้าไปช่วง
แล้วให้อาบน้ำคือ แล้วแล้วก็ล้างตีนแล้วก็พละ
ส่วนนั้นจะบ่เรื่องอะไรเลย
อืม
เออพละ ไปเก็บล้างตีน
มันหัวควันเลิศแล้วน่ะ
น้าบูค่ะ
เขาจะมือไว้
อืม
ถูกปรับ
ก็ไม่ ก้นก้นเขา
คน
อืม
ก้นกี่ทางบางกี่หินไม่ใช่ไม่ได้
คนก็ไม่ได้อุ่นไปเลย
ไม่งานมันน้ำมาแล้ว
อืมงานมันนั่นเมื่อไป
มันน่าจะไปโลกก้าป่ะจ๊ะ
เมื่อเช้ามันความ ชงกระเปียกมันนั่นไปกะบ่
นอนไหนแหละ
นั่นแหละ คงจะอยู่
นอนเลย ร้องกระหรี่กิ้งครับกี่กี่แปรนะ กระหรี่ทั้งนอนทั้งกิ้ง
ถ้าขาดถึงไป ยังเสือลงไปอยู่หือวันหนึ่งก็ขึ้นมาอยู่พี่
ว้าจืดมากเขาสดสดแต่ล่าง
งานหาไปโคตรชบก็หาเงย จะพากันนอนอยู่สิดิ
ดื้อเริ่มถามบอกยังข้างเด้อ
ถ้ามาอยู่พี่เออไปอยู่พุ่นถ้ามันหัวเขาไปนั่น
ไปชบก็หา
อืมอื่นข้ามลูกกาดเห่าเลย
ถ้าบ่หูแล้ว
พูดนะ
ผู้ใดเฮ็ดขาวผู้ใดเฮ็ดขาว
จะเห็นเห็ดขาวเขา
วันนี้ได้สองสามดอก
อืม
เราเห็นอยู่หมองอะไรไม่บอก เอาเห็นแต่เอาเห็นเก็บ
เฮ็ดก้อนทางแกงอะได้มาดอกสองดอกแซ่บอยู่
จังหวะของประเทศ
มุกลองเบิ่งเนาะครับแม่
อืม
มุกใส่
แกงแต่มันผมก็แซ่บนะ
มุกอยู่ภาคอีตู่ต้องเบิ่ง
บ่แซ่บบ่มีหยังเสีย
เรียกว่าขาดกันแล้ว
มุกนะ
มุกให้ก้อนทางอยู่ภาคอีตู่ใส่มุกเคยไปตองอ่ะ
แซ่บอยู่บ่
น้ำมันใหญ่คือเก่าหั่นแหล้วบ่
เอาไปซิปนึง
มันแล้วเนาะ
เอาขึ้นมาไปเยอะ
เอาใส่ใหญ่มาแล้วก่อน
นั่นไง
เขาไม่ห้าม เงินแปดเลยพี่น้อง ยังเก่า
เดินเก่าเอ้ย
ยังชิบกับบื้นเลย
เดือนแปดจะคำละ
แปดคำ
ใกล้ถึงหอดเดินเก่าแล้ว
ใกล้หอภาษาพอแห้งเลย
วันที่สิบสามเนี่ยเขาพรรษา
หมอเลยเด้ยังจะมือหนึ่ง
แต่เก่าออกพรรษาเด็กหน่อยของเรียน
อืมเดี๋ยวออกครับ
หึ
ว่าออกครับ
เขาก็เนาะ
เดินเก่าคือเดินแล้ว
อืม อืม
หอ
เดินเก่าเออที่หนึ่ง
หอเขาสาวก็ดิน
เดือนหนึ่งกับเดือนเจ็ด เรื่องเก่าก็โล่มันก็แม่นหรอก
เดินกลับไปโลมาแบบเป็นไง
เก่าของยัง
นี่ถึงไข่อยู่บ่ ยืดเห็ดดิ อืม
เออ
ต้นหมักไทย
อ้าบอกถึงต้องหูน้ำยำหมอน
หุ่มอยู่ แต่ว่าบ่แห้ง ทำแป้งๆเนาะหัวยากอยู่
ยังฮึมๆเลยพี่น้องนะ จะได้บุอันข้าวบ้าน
อืม
บุกต้มข้าวบ้าน
กูยังก็เป็นพอทนอยู่น้องเรื่องคืนยาน
ทำเนาะ
ปล่อยไป
ให้แม่ละอีนี่เลย
หืม
ให้แม่ละอีนี่จ้ะ ให้พอมันต้องห่วง ไปสบาย
อ่าสบายสบาย
อืม
ที่ใจสิเรื่องยางมัน เนี่ยสิเรื่องยางมันจะสิเรื่องยางทำเปื่อนอย่าง
เมื่อไหร่เห็นยายกวนหัวลงยางวันคืนเนาะ
น่ะ
ร่วมอย่างแต่แต่กลัวผมมา
นั่นแล้วก็ยานเนาะ มันใช่แล้วค่ะ มันเผาไม่ได้นอนแล้วยาน มันสิเรื่องยางหรอกค่ะ
เราต้องขี่รถไทย
อืม
ก้งก้งก้ง
เบิดบ่ต้องยาพามนุ่มเพราะ
เชิญกระดูกสิ
อืม
แค่นั้นมันคา
กระดูกสิบต่อกันบ่
งานแต่มัน
ดีแล้ว
งานแต่มันค่าอะไรกันมันปี
น้อยผมมีค่าก้ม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 ฮอนพุ่งใหญ่บุ่มบุ่มบุ่ม
เนี่ยขยะมันปีนะ คือค้าขึ้นมา
นี่บ่ ยังมันกิน
เขาเอิ่มก่อนมึง
เอาเขาไปทางไหน
นั่นอยู่
ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้าสบาย
สบายดีพี่น้อง
ลาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
ดีเบิร์ดสุขุสุคนบ๊ายบายปะลุง
ไปเลย
บ๊ายบาย บ๊ายบายดีใจเลย
บาย
คุณไปตักกินน้ำพี่น้องเด้อ
ใครบ่เบิดซ้ำเลยกินเบิดเลยใคร